โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วย วันนี้ผมก็จะมาตีลีก Master League นะครับทุกคนนะ ก็ 3 ตัวนี้เลยนะครับ ก็มี ทั้งธาตุบินธาตุพิษธาตุต่อสู้นะครับทุกคนนะ 3 ตัวนี้ ก็แนะนำเอาไปเล่นได้นะครับทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราก็ไป ลุยกันก่อนเลยตาแรก โอเค แรง2เจอแรง3ครับ เกมนี้ไม่ยุติธรรมกันเลยครับ <laughs> โอ้โห เขาก็ใช้ ตัวธาตุไฟมานะครับทุกคนนะ แต่ ธาตุเราก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันนะครับ เราก็ยังพอสู้ได้อยู่นะครับ เขาก็น่าจะโจมตีด้วยมาธาตุไฟนะครับ เราก็จะไม่กันนะครับทุกคนนะ โอ้โห ผิดท่าซะแล้วครับทุกคน ผิดท่าซะแล้ว รอหมดเวลาก่อน โอเค ผมใช้ตัวนี้มาเลยครับ ไปเลยครับ โอเค ยังได้อยู่ครับทุกคน ผมก็จะชาร์จ Energy ไว้นะครับ เขาจะใช้ตัวอะไรมาเอ่ย โอ้โห สเปียนครับทุกคน เก็บ Energy ได้แล้ว แล้วก็ปล่อยไปเลยครับทุกคน ตัวนี้จะเป็นธาตุมืดนะครับ แต่การโจมตีมันจะเป็นธาตุพิษนะครับทุกคนนะ นี่โจมตีไปเลย กดอีกรอบครับทุกคน นี่ เขากันครับ เราก็เหลือเกาะนะครับทุกคน เขาจะใช้ท่าอะไรมานะ ผมว่ากันดีกว่านะครับทุกคน แหม ขอเก็บ Energy แล้ว โอ้โห กดใช้ไม่ทันครับ ขอกันนะครับทุกคน เป็นการที่เก็บ โปเกมอนเราไว้นะครับทุกคนนะ ตีไปแล้วก็ชาร์จ Energy ไปเลยครับ ไปเลยโจมตีไปเลยลูกพ่อ นี่ตายเลยครับทุกคน ไปครับเราตีต่อนะครับทุกคน กดชาร์จ Energy ไปอีกครั้งหนึ่ง ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวครับ นี่เอาไคลิกกี้มาสู้นะครับ ถ้าต่อสู้กับถ้าต่อสู้นั่นเอง ชนะครับ นี่เป็นไงล่ะครับ ก็ 3 ทีมนี้ก็สามารถเอาไปตี Master League ได้นะครับทุกคนนะ ผมก็แนะนำเลยนะครับ โอเค ชนะไปแล้วนะครับ 1 ไปครับ แล้วก็ไปต่ออีกนะครับทุกคน คนที่ 2 ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ โอ้โห แรง 4 เกมนี้ไม่ยุติธรรมครับ <laughs> โอ้โห ทำไมไม่เอาแรงแบบเหมือนกันมาตีด้วยกันเนาะ <laughs> ไปครับ โอ้โห ใช้ไคลิกกี้มาครับ เรายังพอตีได้อยู่นะครับทุกคน เขาเปลี่ยนมานะครับ ให้ใช้ตัวนี้แล้วผมเปลี่ยนตัวไปครับ เป็นตัวนี้นะครับ มาเลย มาเลย โอเค จะชาร์จ Energy เหรอน้อง เอาตัวอะไรลงมาครับ ลิซาดอนครับ ไปครับ เก็บ Energy ได้แล้วเราก็กดชาร์จพลังไปเลยครับ นี่ ปล่อยพลังไปเลย เขากันครับ นี่ผมก็ปล่อยได้อีกครั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่าปล่อยเร็วนะครับ สำหรับไอตัวนี้นะครับ โอเค เราก็กินเกาะเขาได้นะครับ 2 เกาะ อย่างนี้เราก็สบายเลยครับทุกคน ผมว่าเรากันนะครับ เพราะว่าเรายังชาร์จ Energy ได้อีกอยู่นะครับทุกคนนะ กันไปครับ แล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆครับ โอ้โห ผมขอไม่กันนะครับทุกคน โอเค ใช้ตัวนี้มาครับ เพื่อจะเก็บ Energy ต่อ นี่ ได้แล้ว โอ้โห ผมกันนะครับทุกคน ผมอยากให้ตัวนี้ลุยหน่อยสักนิดนึง เพื่อจะเป็นการโชว์ฝีมือของไอ้นกตัวนี้ครับ ไปครับ กดใช้เลย บอกเลยครับ เท่ครับ จบอย่างเท่ครับ เนี่ย เป็นไงครับ ใครที่จะเล่นตัวนี้ก็แนะนำให้เล่นนะครับทุกคนนะ โอเค โอเคครับ ก็ครั้งที่ 4 นะครับ เราจะมาเจอแรงอะไรครับ มาดูกัน รอจับ โหมดคู่ของคู่ต่อสู้ที่เราจะ battle ก่อนนะครับ อาจจะช้าหน่อย <laughs> มีใครจะเล่นมาเนี่ยเงียบเงียบมาก เอ้า หายไปไหน <laughs> เมื่อไหร่จะมานี่เนาะ เอา เงียบเลยครับทุกคน ยังไม่มีคนเข้ามาเลยนะครับ เหมือนว่าเขาจะเบื่อการ battle อ้าวมาแล้วครับ โอเค นี่ rank 3กับ rank 3แต่งชุดเหมือนเรานะครับ แต่หมวกไม่เหมือนนะครับทุกคนนะ แต่ก็หมวกก็ยังเป็นบิกาจูเหมือนเดิมนะครับ นี่เลย ตีไปเลยครับ เขาใช้ตัวนี้มาเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนตัวครับ ผมเป็นการเก็บ energy นะครับทุกคนนะ เขาใช้ไคลิกี้มาครับ ผมไม่กลัวครับ ผมเก็บ energy แล้วก็กดชาร์จไปเลยครับ ไปเลย โอ้โห เขากันครับ ยังกินเกาะเขาได้อยู่นะครับ ขอกันนะครับทุกคน ผมไม่อยากให้ตัวนี้ตายนะครับ มันยังพอกินเกาะเขาได้อยู่นะครับ โอเค เขาจะใช้เกาะหรือไม่ครับ นั่นไง ผมไม่กันนะครับ ตอนนี้ผมจะปล่อยให้ตัวนี้ตายนะครับ ถือว่าเป็นการแลกเกาะนะครับ แต่ผมเหลือ1เกาะ เขาไม่เหลือกี่เกาะเลยนะ ปล่อยตายครับ เดี๋ยวเราจะรอให้เวลาหมดนะครับ รอให้เวลา 3 2 1 แล้วก็เลือกตัวมาอย่างนี้นะครับ เป็นการที่เขาจะไม่ได้เปลี่ยนตัวโปเกมอนนะครับ นี่ครับ ผมก็ได้เปรียบนะครับทุกคน นี่เลย ปล่อยไปเลยครับลูกพ่อ นี่เรียบร้อยครับ ไคลอส เป็นไงครับ การเล่นต้อง สำหรับเกมนี้ใครจะเล่นนะครับ มันก็ต้องใช้ แบบสมองหน่อยนิดนึง <laughs> บางคนก็คิดว่าเกม Pokemon Go นะครับเป็นเกมไร้สาระนะครับที่จริงมันก็ไม่ใช่นะครับให้คิดใหม่นะครับ มันเป็นเกมที่เราต้องคิดว่าธาตุไหนแพ้ธาตุไหนหรือ เรามันก็ต้องใช้การคำนวณด้วยว่าเราจะทำแบบไหนถึงจะอยู่รอดได้นะครับ มาครับ ตานี้ก็จะตาสุดท้ายของการจบคลิปนะครับ ผมก็ ตีให้ดูว่ายังแบบ พอโชว์หรือพอใช้ได้เลยนะครับทุกคนนะ สำหรับพวก3ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับทุกคนนะ นี่เป็นการจบตาสุดท้ายโอ้โห ได้ไหมน้อนี่ เฮ้ยได้อยู่ โอเค ผมขอดูก่อนนะครับว่าเขาโจมตีมาท่าอะไรครับ โอ้โห ไม่เข้าครับ ไม่เข้าไม่เข้า เขาจะโจมตีมาท่าอะไรครับผมขอกันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะ โอ้โหรู้งี้ไม่กันนะครับ <laughs> โอเค รู้งี้ผมไม่กันนะครับทุกคนนะ โอ้โห ตีแป๊บเดียวก็คงได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ย ขอเปิดเกาะเลยขอเปิดเกาะนะ <laughs> เขาเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นไคลิกี้นะครับทุกคน โอ้ยเปลี่ยนผิดชีวิตเปลี่ยนครับ ยอมตายเลยดีกว่าครับ โอ้โห แหมเอาใจเชียวนะ ขอกันนะครับทุกคนตัวนี้ผมว่ามันยังพอตีได้นะครับทุกคนนะ เก็บ energy เลย แล้วก็ใช้ท่าเลยครับทุกคน ปล่อยไปเลยเขากันอยู่แล้วครับ โอ้โห เหมือนเขาจะปล่อยมาเร็วกว่าผมครับ แหมเกียร์โดสมานี่ ตีไม่เข้าแน่นอนครับทุกคน โอ้ย แหมอย่างจะจบอย่างสวยแต่แพ้อย่าง ก็ตาสุดท้ายแพ้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเล่นก็ระวังกีราดอสด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับใกล้จะถึง200คนติดตามแล้วนะครับฝากให้ถึงด้วยนะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกลุ่ม Pokemon Go ด้วยนะครับ
Big cheese, no design on my jacket. Work hard, now I'm changing my bracket. Talk tough, we ain't hear that racket. Guys came in, you know how to stack it. Don't take it wrong, but I'ma need my ends though. I got tigers on my chest like Kenzo.